Spy Family ครับ อีกหนึ่งอนิเมะที่มีการพูดถึงเยอะมากเลย ตั้งแต่ตอนประกาศช่วงก่อนฉายแล้วก็หลังจากฉายตอนแรกจบไป ซึ่งผมก็อยากจะมาแชร์ความรู้สึกแรกแล้วก็มุมมองผมที่มีต่ออนิเมะเรื่องนี้หลังจากดูตอนแรกจบไปว่ารู้สึกยังไงเราพอจะคาดหวังตอนต่อๆไปของอนิเมะเรื่องนี้ได้ไหม โดยผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้แล้วนะครับ ใครที่อยากได้แบบสรุปสั้นแป๊บเดียวจบไม่ต้องดูเนื้อหาอะไรเยอะ กดข้ามไปดูช่วงสรุปได้เลย ส่วนถ้าใครอยากฟังแบบแน่นๆเต็มๆก็ไปชมมาเลยครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่การรีวิว และความเห็นทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยมาจากการที่ดูตอนแรกและอ่านมังงะเท่านั้น คลิปรีวิวเต็มๆไม่จบเมื่อไหร่เดี๋ยวทำให้นะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับกับวิดีโอ First Impression Spy x Family Spy Family อนิเมะที่จะเล่าเรื่องของหนุ่มสายลับ codename Twilight หรือที่แปลเป็นไทยว่าสนธยา ที่ตัวเขาเนี่ยทำงานภายใต้สังกัดไวส์องค์กรจารกรรมข้อมูลของทางเวสทาลิส ซึ่งทางประเทศเวสทาลิสเนี่ยได้ทำสงครามเย็นกับทางออสเตรเลียมานานนับสิบปีแล้ว ซึ่งพ่อนักสืบของเราครับก็ได้รับภารกิจ Operation Strict โดยตัวเขานะครับต้องสืบค้นการเคลื่อนไหวของโดโนแวนเดสมอนด์นักการเมืองของทางฝ่ายออสเตรเลีย ซึ่งคาดว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นบุคคลที่ทำอันตรายต่อทั้งสองประเทศได้ โดยเนื้อหาหลักของภารกิจเลยเนี่ยก็คือให้ตัวของสนธยาสร้างครอบครัวแล้วก็แทรกซึมเข้าไปในโรงเรียนที่ลูกชายของเดสมอนด์เรียนอยู่ มันเลยทำให้พ่อนักสืบทไวไลท์ของเราเนี่ยต้องปลอมตัวเป็นลอยฟอร์เจอร์และทำการสร้างครอบครัวแบบปลอมๆพร้อมกับลูก ซึ่งตัวเขานะครับก็ได้ไปเจอกับโลลี่พลังเอสเปอร์อย่างอาเนียแล้วก็รับมาเป็นลูก แล้วก็แต่งงานกับยอฟอร์เจอร์เพื่อที่จะสร้างครอบครัวสำหรับทำภารกิจที่เขาได้รับมอบหมายมานั่นเอง และอย่างที่หลายๆคนทราบครับว่านอกจากลูกที่เป็นเอสเปอร์แล้ว พ่อที่เป็นสายลับแล้ว คุณภรรยาอย่างยอฟอร์เจอร์เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ส่วนตัวแล้วนะครับหลังจากที่ผมดูจบแล้วผมรู้สึกสนุกกับเรื่องนี้นะ แต่ไม่ได้ถึงกับว่า hype มาก เพราะว่าส่วนตัวแล้วยังรู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างครับที่มันไปได้สุดกว่านี้ ที่ทำมาทำออกมาดีพอแล้วครับเขานำเสนอโมเมนต์ต่างๆ อารมณ์ต่างๆ ออกมาได้ดีพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกโมเมนต์อบอุ่นฮาฮามีมมีมน่ารักน่าเอ็นดู โมเมนต์ดราม่าจริงจัง หรือแม้แต่กระทั่งช่วงแอคชั่นลุ้นระทึกแบบสายลับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมาเนี่ยเขานำเสนออารมณ์ต่างๆ ออกมาได้ดีพอสมควรเลย เล่ากระชับเข้าใจง่ายไม่น่าเบื่อตัวภาพทำออกมาได้ดีเช่นกัน คุณภาพงานโดยรวมถือว่าทำออกมาดีเลย แต่ยังย้ำคำเดิมครับว่าจริงๆแล้วมันไปที่สุดกว่านี้อีกเยอะเลย ผมไม่ได้ผิดหวังนะ แต่มันไปที่สุดกว่านี้อีก แล้วถ้าถามว่าหลังจากดูตอนแรกจบเนี่ยเราพอจะคาดหวังตอนต่อๆไปได้ไหม เอาเป็นว่าเราต้องมาดูผู้รับผิดชอบงานเรื่องนี้กันก่อนนะครับสตูดิโอที่รับผิดชอบอนิเมะเรื่องนี้คือ Wit Studio ที่ทำ Attack on Titan ซีซั่นหนึ่ง สอง สาม ทำ Mahou Tsukai no Yome ทำ Kabaneri Great Pretender แล้วก็ Vivy แล้วก็อนิเมะขวัญใจหลายๆคนที่เพิ่งจบไปอย่าง Ousama Ranking พร้อมทั้งยังร่วมมือกับสตูดิโอ Cloverworks ที่ทำตัวของรุ่นพี่ Bunny Girl โฮริมิยะ และอีก สอง เรื่องที่เพิ่งฉายจบไปไม่นานแล้วก็ top form มากๆ อย่าง My Dress Up Darling กับ อาร์ เค บี จัง เพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องภาพแสงสีเสียงประกอบต่างๆเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง และถ้าอิงจากเนื้อหาของทางฝั่งมังงะที่หลังจากนี้มันจะค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่อยๆสนุกขึ้นค่อยๆจัดจ้านขึ้นบวกกับผลงาน สองถึงสาม ชิ้นล่าสุดของสตูดิโอที่รับผิดชอบทั้งสองสตูดิโอเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรารอลุ้นแค่การกำกับอย่างเดียวแล้วล่ะว่าเขาทำออกมาเป็นยังไงสมมุติว่าถ้าเขาเอาตอนแรกเป็น base เอาเป็นฐานต่ำสุดเลยแล้วทำตอนต่อๆไปให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเป็นทรงนั้นเนี่ยเราแทบจะการันตีได้เลยครับว่าตอนต่อๆไปของ Spy x Family สามารถคาดหวังได้และน่าจะออกมาดีอย่างแน่นอนรวมถึงภาพรวมของเรื่องเนี่ยจะเป็นแง่บวกชัวร์ๆเลยแต่อย่างที่บอกครับนี่เป็นแค่การคาดเดาสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาลุ้นอยู่ดีว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงซึ่งผมก็ภาวนาว่าให้มันเป็นแบบที่ผมคาดเดาละกัน โดยเวลาดูเรื่องนี้นะครับผมอยากจะขอแนะนำเพิ่มเติมเรื่องนึงก็คือผมอยากให้ทุกคนเวลาดูเนี่ยโฟกัสกับ dialogue ต่างๆในเรื่องทั้งที่ตัวละครพูดออกมาทั้งที่ตัวละครนั้นคิดเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญมากๆที่จะทำให้เรารู้สึกอินแล้วก็สนุกไปกับเรื่องซึ่งในอนิเมะเนี่ยเขาก็พยายามทำแอบทำให้เราต้องตั้งใจฟังอยู่แล้ว เอาเป็นว่าสรุปเลย Spy Family ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามดูมากๆในซีซั่นนี้ คุณภาพงานถือว่าทำออกมาได้ดีในทุกๆส่วน ใครกำลังหาอนิเมะสนุกๆ ลองเข้าไปดูเรื่องนี้ดูนะครับ ผมมองว่าเรื่องนี้น่าติดตามและน่าจะคาดหวังเรื่องความสนุกได้ดีเลย โดยเรื่องนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็น สอง part ช่วงเดือนเมษา สิบสอง ตอน และช่วงเดือนตุลา สิบสาม ตอน รวมทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว ยี่สิบห้า ตอน เพราะฉะนั้นใครสนใจครับ อนิเมะเรื่องนี้จะฉายทุกวันเสาร์เวลา สี่ทุ่ม ช่องทางการดูทั้งหมดผมขึ้นไว้ให้บนจอแล้ว พร้อมกับแปะลิงก์ทุกช่องทางไว้ให้ในใต้คลิปแล้วด้วย กดไปดูกันได้เลย และอย่าลืมนะว่าเวลาดูโฟกัสกับ dialogue ต่างๆในเรื่องสักนิดนึงนะครับ ก็นี่นะครับก็เป็นมุมมองแล้วก็ความรู้สึกของผมที่มีทั้งหมดต่อ Spy Family ในตอนแรก ก็ถ้าชอบใช่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามให้ผมในทุกช่องทางหน่อย แล้วถ้าใครอยากแชร์ความเห็นของเรื่องนี้เนี่ยสามารถพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย ขอแค่สองอย่าง หนึ่ง ไม่หยาบคาย สอง เลี่ยงการสปอย หรือถ้าจะสปอย รบกวนจั่วหัวว่าสปอยและจุดหลายๆบรรทัดก่อนพิมพ์เนื้อหานะครับ นอกจากสองข้อนี้อยากเม้นอะไรคุยกันเต็มที่เลย สุดท้ายนี้ขอบคุณที่ดูคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับ